นี่ก็ข้อสอบอะไรหนูรู้ไหมคัดตัวโอลิมปิกของพี่ม หกเหมือนกันแต่ทุกคนบอกพี่สักคำดิอีฝั่งซ้ายนี่ใครนะฝั่งซ้ายทั้งหมดเนี่ยที่พี่ไฮไลท์สีม่วงเนี่ยที่พี่ไฮไลท์สีม่วงเนี่ยไม่ไฮไลท์ดีกว่าเพราะมันมันทัดมันมันเจ๊งน้องครับฝั่งซ้ายคือ x อะไรนะ x x บวก x กำลังสี่บวกแล้วบอกพี่ช้างใจคอจะคูณกระจายเหรอใจคอกะจะคิดในใจแต่เห็นพวกน้องมากันเยอะนะเพื่อนคนอื่นๆที่ไม่ได้คิดเลขเร็วหรือว่ายังคิดไม่ได้พี่ก็เกรงใจน้องพี่ก็ตึ๊ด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 ไปเรื่อยตัวสุดท้ายพูดพี่รู้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายที่เหลือพี่ไม่รู้หรอกตรงกลางหนูว่าจริงไหม x คูณ x คูณ x คูณ x สี่ครั้งย่อมได้ x กำลังสี่ หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ได้ยี่สิบสี่บวกอีกหนึ่งย่อมเป็นยี่สิบห้าและขวามือพูดขวามือ ax กำลังสองบวก bx บวกอะไรนะบวก c ทั้งหมดยกกำลังสองทุกคน x กำลังสี่บวกตึ๊ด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 พูดยี่สิบห้าหนูว่าที่พี่เขียนถูกไหมหลายคนบอกเออพี่ช้างจริงว่ะมันไม่ต้องคิดเลย a มันต้องตอบหนึ่งแน่พอยกกำลังสองแล้ว x กำลังสองกลายเป็น x กำลังสี่ถ้า a ไม่ใช่เลขหนึ่งมันจะกลายเป็น x กำลังสี่อย่างซ้ายมือได้ไหมไม่มีทางถูกป่ะมันต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นและถ้า c ไม่เป็นห้ายกกำลังสองแล้วมันจะเป็นยี่สิบห้าได้ไหมชัดเลยหนูรู้แล้วจากบรรทัดเนี่ยหนูรู้แล้ว a เป็นใครนะพูด a เป็นหนึ่ง c เป็น c เป็นห้าถูกไหมขาดตัวเดียวที่ไม่รู้คือใครนะนี่ไงขาด อี บี ตัวนี้ตัวเดียวขอโทษนะไม่อยากจะลอกโจทย์ใหม่ไม่อยากจะลอกโจทย์ใหม่ขอโทษนะอย่าว่าขี้เกียจแต่ว่าขี้เกียจจริงๆแหละในวันสอบถ้าพี่อยู่ของพี่คนเดียวพี่ก็จะเขียนตรงนี้เลยเห็นป่ะพอรู้แล้ว A เป็นหนึ่ง C เป็นห้าโอ้อยากได้ B อยากได้ B x ก็หายไปก็แทน x ด้วยหนึ่งแทนหนึ่งในใจเนี่ยเร็วแทนหนึ่งในใจบอกเลยแทน x เท่ากับหนึ่งวันสอบจริงเป็นไงครับไม่ต้องเลยอ้าวแทนหนึ่งข้างบนได้ใครอ้าวเขียนให้หน่อยหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นสองคูณสามคูณสี่ คูณห้าแล้วมาบวกหนึ่ง ขวามือใคร ขวามือก็ได้แล้ว หนึ่ง บวก b บวกห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ซ้ายมือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะนี่มันยี่สิบสี่คูณห้ามันหนึ่งร้อยยี่สิบบวกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดขวามือห้าบวกหนึ่ง สองตัวนี้กลายเป็นใครนะเป็นหกเออออกมา b ก็เลยกลายเป็นห้า เพราะสิบเอ็ดกำลังสองได้อะไรนะ ได้ยี่สิบเอ็ดถูกไหม นี่มาละ มาละ มาละมาละไปยกกำลังสองเองได้ไหมได้ เพราะฉะนั้น a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองก็กลายเป็นหนึ่งบวก ยี่สิบห้า บวกยี่สิบห้าได้ใครนะห้าสิบเอ็ด นี่ก็ข้อสอบอะไรหนูรู้ไหม ใครยังไม่รู้บอกให้คัดตัวโอลิมปิก ของพี่ม หกเหมือนกัน